ข้อ สามสิบสาม นะบอกว่าสารเคมีสังเคราะห์ชนิดหนึ่งมีสมบัติการเปลี่ยนเพศของดอกไม้บางชนิด เช่นแตงกวารวมทั้งยังช่วยให้ติดผลมากขึ้น และป้องกันการร่วงของผล ถ้าให้สารเคมีชนิดนี้กับพืชในระยะที่ยังไม่ออกดอก ดังนั้นนักเรียนคิดว่าจะเกิดผลดังข้อใด ข้อหนึ่งช่วยให้พืชแตกกิ่งมากขึ้น กระตุ้นการเกิดรากของกิ่งตอน กระตุ้นการงอกของเมล็ดธัญพืช ยับยั้งการเจริญเติบโตของต้น ทำให้ต้นเตี้ยแคระ กระตุ้นให้เกิดการสุกงอมของผลนะครับ ข้อนี้ที่ถูกนะครับ ก็คือไอ้ข้อที่สองนะครับ จริงๆแล้วฮอร์โมนที่มันใช้ในการเปลี่ยนเพศของของไอ้เจ้าแตงกวาแล้วก็ ยับยั้งนะครับ ยับ ยังยังช่วยให้ติดผลแล้วก็ยับยั้งการร่วงของ ผลเนี่ยนะครับ ก็คือฮอร์โมนที่เราเรียกว่าฮอร์โมนออกซินนั่นเองนะครับ คือแล้วก็ตัว อีกอย่างหนึ่งที่เราจะเป็นผลจากไอ้เจ้าฮอร์โมนออกซินเจ้านี้นะครับ ก็คือจะช่วยให้เกิดรากนะครับของกิ่งตอนนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราจะไปตอนกิ่งต้นไม้เนี่ย ส่วนมากเราจะไปป้าย เจ้าฮอร์โมนออกซินเนี่ยใส่ด้วยนะครับ เพื่อ กระตุ้นให้มันออกราก หรือเราจะเรียกมันว่าเจ้าน้ำยาเร่งรากนั่นเองนะครับ จริงๆก็คือไอ้เจ้าออกซินนี่แหละนะครับ เป็นฮอร์โมนออกซินอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปนะครับ ฮอร์โมนก็ออกบ่อยนะ นักเรียนลองฝึกทำบ่อยๆนะนะครับ ข้อที่สามสิบสี่นะครับ บอกว่าข้อใดไม่เกิดขึ้นในวัฏจักรชีวิตแบบสลับของพืชดอกไม่เกิดนะ ไม่เกิดขึ้นอ่าข้อที่หนึ่งโพเลนซึ่งเป็นแกมีโตไฟต์ของเพศผู้สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ใช่นะครับตัวนี้นะครับโพเลน อ่าต่อไปข้อที่สองสปอโรไฟต์นะครับสร้างสปอร์โดยแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับอ่าของสปอร์ mother cell อ่าใช่นะครับควรสร้างเซลล์สืบพันธุ์ ข้อที่สามนะครับบอกว่าสปอร์นะครับ แบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเพื่อเจริญและพัฒนาเข้าสู่ช่วงชีวิตระยะแกมีโทไฟต์นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่นะ เพราะว่าสปอร์เนี่ยจะแบ่งแบบไมโทซิสนะ ไม่ใช่ไมโอซิสนะครับ ตรงเนี้ยมันผิดตรงนี้นะ แบ่งไมโทซิสนะครับ เพื่อที่จะเจริญเติบโตเข้าสู่สู่ช่วงแกมีโตไฟต์ของพืชนะครับ ที่จะมีการสร้างพวกเซลล์สืบพันธุ์ต่อนะครับ แต่ว่าถ้าจะมันจะแบ่งเพื่อเจริญเนี่ย มันจะแบ่งแบบไมโทซิสนะครับ ไม โทซิสนะครับ ตัวนี้ นะครับหรือการแบ่งเซลล์ร่างกายนั่นแหละพูดง่ายๆที่เราเรียนมานะครับนั้นข้อที่มันไม่ใช่เลยที่เกี่ยวกับ ตัวนี้นะครับมันผิดตรงนี้ผิดตรงการแบ่งเซลล์นะครับข้อสี่บอกว่าการปฏิสนธิ คู่ระหว่างสเปิร์มกับนิวเคลียสของไข่และสเปิร์มกับนิวเคลียสแบบโพลาร์นิวคลีโอไทด์ทำให้ได้ไซโกตและเอนโดสเปิร์มใช่นะ ก็คือเอนโดสเปิร์มก็จะทำหน้าที่เป็นตัวไปเลี้ยงเป็นอาหารต่อไปนั่นเองนะครับตัวเมกะสปอร์ mother cell แบ่งเซลล์สามแบบ แบ่งเซลล์แบบไมโทซิสสามครั้งได้เซลล์เจ็ดเซลล์และแปดเซลล์และแปดนิวเคลียสใช่นะครับตัวนี้ ข้อที่ผิดก็คือข้อสามนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปนะข้อนี้จะเป็นเรื่องของการสร้าง พวกเซลล์สืบพันธุ์นะครับในระยะแกมีโทไฟต์นะครับสปอโรไฟต์พวกนี้ต้องชัวร์นะนะครับ ในระยะไหนที่มีการแบ่งแบบไมโอซิสในระยะไหนแบ่งแบบไมโทซิสนะครับนักเรียนก็ลองไปดูทำบ่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ชินนะครับต่อไปนะครับ อ่าโอเคนะครับตรงนี้นะครับข้อที่สามสิบห้านะบอกว่าข้อใดไม่ใช่นะไม่ใช่ผลที่เกิดจากการชราภาพของเซลล์นะครับก็คือ แก่นั่นเองนะครับทำให้เกิด mutation อืม อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะจริงๆตัว mutation เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เซลล์แก่นะแต่ว่าเอ่อไม่ใช่ผลจากเกินการที่เซลล์แก่นะแต่มันเกิดจากการผิดลำดับของตัวเบสที่ทำให้ยีนมันผิดเพี้ยนไปนั่นเองนะครับทำให้สิ่งมีชีวิตมีอายุขัยจำกัดใช่ครับเกิดจากเซลล์แก่เลยครับตัวนี้เซลล์มีกลไกในการกำจัดอนุพันธ์อิสระลดลงใช่นะครับ เซลล์มีการสังเคราะห์โปรตีน เอ ที พี ลดลงใช่เลยทำให้ไม่มีกำลังวังชา เซลล์มีการสั่ง การช้าลงใช่ครับ ข้อที่มันไม่เกี่ยวก็คือคือ mutation นะไม่ได้เกี่ยวกับการชราภาพของเซลล์หรือการที่เรานั้นแก่ลงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปนะครับ ข้อที่สามสิบหกนะครับ ข้อนี้บอกว่าแมลงหวี่นะครับมีจำนวนโครโมโซมสี่คู่นะครับจำนวนโครมาทิดทั้งหมดภายในเซลล์แมลงหวี่ขณะที่มีการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโอซิสนะครับโดยเรียงลำดับจากระยะไมโอซิสหนึ่งระยะไมโอซิสสองและสิ้นสุดจนกระทั่งสิ้นสุดการแบ่งนิวเคลียสเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็ต้องมาตีโจทย์ตรงนี้ก่อนว่าจำนวนโครโมโซมสี่คู่เนี่ยนะครับสี่คู่นี่แปลว่ามันจะมีอยู่ทั้งหมดกี่โครมาทิดแปดโครมาทิดใช่ไหม แปดโครมาทิดนะครับ คือมันก็คือแขนแต่ละข้างของโครโมโซมที่มันอยู่คู่กันนั่นแหละใช่ไหมครับ ทีนี้ในระยะไมโอซิสวันเนี่ยมันจะทำการจำลองใช่ไหมตัวโครโมโซมนี่เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าใช่ไหมครับเมื่อเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าแปลว่าจากแปดโครมาทิดในระยะไมโอซิสวันเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสิบหกโครมาทิด เพื่อรอการแบ่งตัว ใช่ไหมครับ ทีนี้ในระยะตัวไมโอซิสสองเนี่ย นะครับในระยะไมโอซิสสองเนี่ยมันก็จะถูก แบ่งใช่ไหมครับถูกแบ่งออกเหลืออยู่ก็จะเริ่มเข้าคู่เหลืออยู่แปดโครมาทิดเหมือนเดิม นะครับทีนี้เนื่องจากว่ามันเป็นการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ในส่วนของอ่าตัว ตัวแบบอ่าที่เขาเรียกว่าไมโอซิสเนี่ยจากแปดโครมาทิดตอนที่มันสิ้นสุดเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยจะถูกแบ่งออกให้มันเหลือครึ่งหนึ่งก็คือเหลืออยู่สี่โครมาทิด นะครับ สี่โครมาทิดนะครับในการแบ่งนิวเคลียส ตัวนี้นะครับดังนั้นข้อที่ถูกก็คือสิบหก แปด สี่นะครับ สิบหก นะครับตอนที่จำลองครั้งแรกแล้วก็มาแบ่งนะครับอ่ามาแบ่งในระยะไมโอซิสสองนะครับพอแบ่งไมโอซิสสองแล้วก็ไปสิ้นสุด การสร้างเซลล์สืบพันธุ์ที่จะต้องแบ่งให้มันเหลือครึ่งหนึ่งจากแปดโครมาทิดเหลือสี่โครมาทิดนะครับก็เลยตอบข้อหนึ่งนั่นเอง นะครับ ทีนี้เราไปดูข้อถัดไปนะครับ อ่าทีนี้นะครับข้อสามสิบเจ็ดนะครับบอกว่าชายคนหนึ่งมีหมู่เลือด O นะครับมีลูกสาวหมู่เลือด A นะครับลูกสาวกำลังตั้งครรภ์ และยังไม่ทราบว่าทารกในครรภ์เป็นเพศใดถ้าสามีของลูกสาวมีหมู่เลือด เอ บี ข้อใดถูกต้องนะครับอ่าโอเค อ่าถ้าชายคนนี้มีหมู่เลือด O นะอ่าหมายถึงคุณพ่อเนาะ คุณพ่อนี่มีหมู่เลือด O นะครับหมู่เลือด O เนี่ยเราเขียนออกมาเป็นจีโนไทป์ก็คือ I เล็กกับ I เล็กใช่ไหมครับอ่าแต่งงานกับคุณแม่นะครับ คุณแม่ ไม่ทราบเลยว่าเป็นหมู่เลือดอะไรนะครับ ลูกสาวออกมาเป็นหมู่เลือด A ก็น่าจะพอจะทราบนะครับมีสองกรณีคือเป็นแบบ I A I นะครับคือหมู่เลือด A พันทางหรือเป็นแบบ I A I A แบบนี้เลยนะครับ อ่านะครับ แต่ลูกสาวที่เกิดมาก็เป็นอ่าทีนี้ลูกสาวเนาะ แสดงว่าลูกสาวยังไงก็ต้องเป็นแบบ อ่าพันทางนะคือ I A ใหญ่ I A นะครับอ่าเพราะว่าคุณแม่เนี่ยคุณพ่อเนี่ยเป็นหมู่เลือด O ยังไงก็ต้องได้รับยีนด้อยที่เป็นหมู่เลือด O มาจากพ่อนะครับทีนี้มาแต่งงานกับสามีของลูกสาวนี่คือ เอ บี นะครับ แต่งงานกับสามีนะครับคือ เอ บี นะครับ ทีนี้โอกาสที่ลูกจะเกิดมามีหมู่เลือดนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปเข้าตารางดูแล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจง่ายนะครับ ปานะครับเราจะได้ว่า ลูกสาว นะครับแล้วก็สามี นะครับ เจ้าลูกสาวนี่คือ ไอ เอ ไอ ใช่ไหม นะครับเพราะว่าได้รับยีนด้อยหนึ่งตัวมาจากพ่อนะครับส่วนสามีก็คือเป็นแบบ ไอ เอ อาร์ ไอ บี นะครับเราก็จะได้ว่า ไอ เอ ไอ เอ นะครับยีนตัวหนึ่งมาจาก ลูกสาวอีกตัวหนึ่งมาจากสามีใช่ไหมหมู่เลือด A นะครับอันนี้ก็คือเป็นหมู่เลือด เอ บี ไอ เอ ไอ บี อันนี้เป็นหมู่เลือด A ไอ เอ ไอ นะครับแล้วก็อันนี้เป็นหมู่เลือด B ไอ บี ไอ อ่า อันนี้เขาถามโอกาสที่จะได้ลูกสาวเป็นหมู่เลือด A โอเคหมู่เลือด A ก็มีอันนี้หมู่ A ใช่ไหมอันนี้หมู่ A ใช่ไหมก็คือร้อยละห้าสิบนั่นเองนะครับ ร้อยละ ห้าสิบนั่นเองนะครับหรือว่าหนึ่งต่อสอง ใช่ไหม นะครับ ทีนี้นะครับ การจะได้ลูกสาวอีกเนี่ยมันก็ต้องมา คูณกับโอกาสที่จะเกิดลูกสาวใช่ไหม ดังนั้นเราก็จะได้ความน่าจะเป็นว่า ดังนั้นนะครับไอร้อยละห้าสิบเนี่ยคือคือหมู่เลือดนะครับ คือหมู่เลือดนะครับเดี๋ยวครูเขียนแบบนี้แล้วกันจะได้เข้าใจ P ลูกสาวโอกาสที่จะได้ลูกสาว หมู่ เลือด A โอ้สองเงื่อนไขเลยนะครับคือเงื่อนไขแรกเนี่ยการจะได้ลูกสาวก็จะต้องเป็น ความน่าจะเป็นของที่จะเกิดลูกสาวก่อนเนาะ บวกกับ ความน่าจะเป็น หมู่เลือด ความน่าจะเป็นที่จะได้หมู่เลือด A นะครับอันแรกความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกสาวก็คือร้อยละห้าสิบ ห้าสิบนะครับตามที่เราเรียนมาหรือหนึ่งส่วนหรือหนึ่งต่อสองนะครับมาคูณกับนะครับคูณนะครูบอกผิดคูณกับความน่าจะเป็นที่จะเป็นหมู่เลือด A ก็คือเราหามาเมื่อกี้แล้วคือหนึ่งต่อสองนะครับพอคูณกันออกมาหนึ่ง หนึ่งเป็นหนึ่ง สอง สองเป็นสี่นะครับเราก็จะได้ว่าหนึ่งส่วนสี่นะครับหรือถ้าเราคิดออกมาเป็นร้อยละนะครับก็คือหนึ่งส่วนสี่คูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับก็คือร้อยละยี่สิบห้านั่นเอง นะครับ อ่าโอเคนะตัดสี่ หนึ่ง สี่ สี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณหนึ่งเป็นยี่สิบห้าหรือยี่สิบห้าร้อยละยี่สิบห้า นะครับ ดังนั้นข้อนี้ที่จะ ตอบก็คือโอกาสที่จะได้ลูกสาว หมู่เลือด A นี่คือร้อยละยี่สิบห้านะครับคือข้อสามนะครับ คือข้อนี้ถ้าเราฝึกทำบ่อยๆเราก็จะพอมองออกเลยนะ ไม่ยากนะครับตรงนี้ก็ลองฟังดูหลายๆรอบนะครับ แล้วก็ มาคูณกันแค่นี้ก็จะได้คำตอบแล้วนะครับ ไม่ยากไม่ยากข้อนี้แต่ต้องอาศัยประสบการณ์แล้วก็ฝึกทำบ่อยๆนะครับข้อสอบลักษณะนี้ออกบ่อยนะผมบอกเลยออกบ่อยมากนะครับถ้าเกิดเรื่องพันธุศาสตร์เนี่ยไม่เคยพลาดเรื่องการหาหมู่เลือดเรื่องการหาลักษณะต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปครับ
โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ ติวข้อสอบนะครับ เพื่อที่จะสอบเข้า ม สี่ นะครับ ยังไงครูก็ฝากนักเรียน กดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ การที่นักเรียนจะสอบได้นะครับ นักเรียนก็ต้องฝึกทำบ่อยๆนะครับ ดูบ่อยๆนะครับ แล้วมันจะทำให้นักเรียนเกิดความเชี่ยวชาญในการทำข้อสอบ นะครับ ดังนั้นอ่าก็ฝากนักเรียนกดติดตามไว้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็คุณครูก็จะพยายามนะครับทำข้อสอบออกมาเรื่อยๆนะครับ ให้นักเรียนได้ฝึกทำฝึกดูว่าแต่ละข้อมีวิธีการทำยังไงนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับอ่าช่วยให้นักเรียนได้สอบเข้า ม สี่ ในโรงเรียนที่นักเรียนต้องการได้นะครับอ่าโอเคนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม